ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
คุณภาพของศิลปินไม่ได้วัดกันที่มาลัยมากหรือว่ามาลัยน้อยค่ะ
ไม่ลืมรักเราเมื่อครั้งก่อนนี้ กี่เดือนกี่ปีก็ยังเฝ้า
สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าถ้าเกิดว่าศิลปินคนไหนได้รับมาลัยเยอะๆแบบล้นคอเลยคนนั้นมีคุณภาพแน่นอนส่วนศิลปินคนไหนที่ได้รับมาลัยน้อยกว่าหรือว่าอาจจะแบบแทบจะไม่ค่อยได้มาลัยเลยคนเนี้ยไม่มีคุณภาพแน่นอนฟันธงอยากจะบอกว่ามาลัยต่างๆนะคะรางวัลต่างๆที่ FC ให้ไม่ได้เป็นตัวชี้ขาดหรือว่าตัวชี้วัดว่าคนนั้นมีคุณภาพมากกว่าใครหรืออีกคนนึงด้อยคุณภาพ เพราะว่าอย่างมาลัยรางวัลมาลัยหรือของขวัญอื่นๆอ่ะมันคือการที่แฟนๆอ่ะชื่นชมชื่นชอบมันเป็นการให้โดยเสน่หาถ้าเขาชอบเขาก็ให้เขาก็ไม่ได้สนใจว่าคนนี้จะเก่งที่สุดหรือเปล่าแต่เขาชอบในตัวบุคคลดังนั้นเขาถึงได้ให้ไงคะเหมือนกับเวลาที่คุณไปชอบใครสักคนหนึ่งอะมีคนคัดค้านคุณว่าอย่าไปชอบเลยคนนี้นิสัยไม่ดีหรือคนนี้จนหรืออะไรต่างๆนานาที่มันจะมาเป็นคะแนนหักลบแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณชอบอะหัวใจของคุณอะชอบอะใครจะค้านคุณขนาดไหนคุณก็จะดันด้นในการที่จะครองคู่กับคนนี้ให้ได้เป็นแฟนกับคนนี้ให้ได้ชอบคนนี้ให้ได้ อย่างศิลปินที่แฟนๆชื่นชมชื่นชอบก็เช่นเดียวกันค่ะบางครั้งเขาหรือว่าเธออาจจะไม่ได้เป็นคนที่เก่งที่สุดหรือว่ามีคุณภาพที่สุดแต่เป็นคนที่คุณถูกใจที่สุดคุณก็เลยให้ไง อีกคนหนึ่งอาจจะคุณภาพดีกว่ามากๆแต่คุณไม่ได้ชอบเพราะงั้นสิ่งที่คุณหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงหรือมันเป็นสิ่งของของคุณอ่ะคุณจะให้ใครก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าศิลปินคนไหนที่มีคุณภาพด้วยแล้วก็เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบมีเสน่ห์ด้วยแน่นอนค่ะคนเหล่านี้ศิลปินเหล่านี้จะอยู่ในกระแสได้อีกนานเท่านาน ความนิยมชมชอบนะคะหรืออย่างมาลัยต่างๆบางคนนะคะ ตอนนี้ได้เยอะแต่มันเป็นแค่ชั่วขณะหนึ่งมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ถาวรว่าการันตีว่าในปีหน้าในปีต่อๆไปจะได้มาลัยเยอะเหมือนอย่างเช่นวันนี้ถ้าเกิดว่าศิลปินเหล่านั้นไม่มีคุณภาพควบคู่อยู่ด้วยมันก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ค่ะว่ากระแสของคุณความนิยมชมชอบของคุณจะอยู่ตลอดไป เพราะว่าแต่ละวันมีศิลปินที่น่าหลงไหลมีเสน่ห์เกิดขึ้นรายวันเลยถ้าเกิดว่าเสน่ห์ของคุณอยู่ที่การที่คุณพูดเก่งการที่คุณหน้าตาดีการที่คุณเป็นบุคคลที่น่าสงสารวันหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่น่าสงสารแล้วก็ได้วันหนึ่งอาจจะมีคนที่หน้าตาดีมากกว่าคุณก็ได้มีเสน่ห์มากกว่าคุณก็ได้แฟนๆเขาก็อาจจะไปชอบคนใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าแฟนคลับนะคะชื่นชมชื่นชอบในผลงานของคุณว่าคุณเป็นคนที่ร้องดีร้องแบบมีเสน่ห์แน่นอนว่าเสน่ห์ที่เขาชอบมีนอกจากตัวคุณแล้วคือผลงานมันก็จะควบคู่กันแล้วก็จะอยู่ได้นานเท่านาน ยกตัวอย่างน้องต้นข้าวก็แล้วกันนะคะว่าทำไมเด็กน้อยคนหนึ่งอายุเพียงแค่13ปีและน้องนะคะยังไม่ได้มีผลงานของตัวเองที่เป็นลายเซ็นของตัวเองแต่ทำไมเด็กคนนี้ถึงได้เป็นที่นิยมชมชอบเป็นที่รักของแฟนๆมากขนาดนี้ ก็เพราะว่าเธอไม่ได้ขายความน่าสงสารแต่เธอขายคุณภาพของผลงานทุกบทเพลงที่เธอขับกล่อมขับร้องไปอ่ะขับร้องด้วยจิตวิญญาณเลยแล้ว FC นะคะคนฟังเลยอ่ะที่เขาชื่นชมชื่นชอบในบทเพลงลูกทุ่งอ่ะแน่นอนว่ากลุ่มคนกลุ่มแรกเลยที่สามารถจะมัดใจได้คือคนที่ชอบเพลงลูกทุ่งค่ะ แต่ณปัจจุบันน้องต้นข้าวมีแฟนๆไม่ได้แค่คอลูกทุ่งนะหลายๆคนชอบเพลงเพื่อชีวิตเพลงสากลชอบเพลงหมอลำแต่พอได้ฟังการได้ฟังเพลงที่น้องต้นข้าวร้องอ่ะมันทำให้เขาเหล่านั้นแบบโอ้โหแบบต้องหยุดฟังอ่ะแล้วก็หลงเสน่ห์ของน้องต้นข้าวก็เพราะว่าน้องอ่ะร้องดีจนทำให้คนที่ชอบในสไตล์เพลงอื่นๆมาชื่นชอบน้องด้วยไงคะ เห็นไหมว่าถ้าเกิดว่ามีทั้งคุณภาพแล้วก็มีทั้งเสน่ห์ด้วยมันจะมัดใจคนได้หลากหลายมากๆและถ้าเกิดว่ายิ่งแบบเพิ่มคุณภาพไปเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนค่ะว่าจะขยายฐานแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น เราเห็นไหมคะว่าแต่ละสนามแต่ละเวทีที่น้องต้นข้าวไปแสดงทำไมถึงได้แบบมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นและมาลัยน้ำใจของน้องถึงได้แบบพวงใหญ่ขึ้นและก็หลายพวงมากขึ้นจากที่ตอนแรกๆน้องก็เหมือนกับศิลปินอีกหลายคนนั่นแหละค่ะที่ แทบจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ก็เพราะว่าน้องยังไม่ได้เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบมากเท่าตอนนี้แต่ว่าเพราะว่าน้องอ่ะคือไม่เคยหยุดพัฒนาเลยและคงคุณภาพของตัวเองไม่ใช่แค่เพียงคุณภาพทางด้านผลงานนะคะบุคลิกภาพต่างๆนิสัยใจคออะไรต่างๆคือเสน่ห์ที่นอกเหนือจากคุณภาพของงานแล้วอ่ะมันจะเป็นตัวดึงดูดให้คนรักและก็ชื่นชมชื่นชอบซึ่งน้องต้นข้าวน้องมีความนอบน้อมมีความน่ารักมีความเป็นกันเองเอาใจใส่ FC และก็เอาใจใส่ในผลงานของตัวเอง น้องรักผลงานรักในเสียงเพลง เสียงเพลงก็ตอบแทนน้องด้วยการที่ทำให้ FC เนี่ยแหละนะคะ ชื่นชมชื่นชอบน้อง ถ้าเกิดว่าน้องเป็นคนที่ อยากจะได้แต่รางวัลไม่สนใจ ผลงานไม่สนใจ คุณภาพของตัวเองอ่ะมันอยู่ไม่นานแน่นอน และก็ไม่ได้ยินกระแสเสียงที่คนบอกว่าน้องร้องแบบขั้นเทพเลย สุดยอดมากๆ น้องร้องดีมากๆเลยคำเหล่านี้จะไม่ออกจากปากของแฟนๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริง แต่เพราะว่าน้องต้นข้าวเป็นคนที่ร้องเพลงมีคุณภาพจริงๆ ขอแค่ไมค์มาจ่อปากและน้องเปล่งเสียงออกไปเนี่ยแต่ละเพลงบอกได้เลยว่าสะกดคนฟังได้จริงๆ ไม่ว่าเพลงเหล่านั้นจะเป็นเพลงต้นฉบับที่เป็นของผู้ชายก็ดี หรือว่าของผู้หญิงก็ดี แต่น้องต้นข้าวนำเพลงเหล่านั้นมาประยุกต์ให้เข้ากับบุคลิกของตัวเอง ให้เข้ากับสไตล์ให้เข้ากับเสียงของตัวเอง และคงกลิ่นอายของความเป็นต้นฉบับน้องทำให้เพลงลูกทุ่งที่เกือบจะหลับไหลไปแล้วหลายๆเพลงกลับมามีชีวิตชีวาทำให้ แฟนเพลงลูกทุ่งในรุ่น แรกแรกเลยแรกแย้มรุ่นแบบสวเลยอ่ะเกือบที่จะแบบว่าลืมความรู้สึกนั้นไปแล้วอ่ะทำให้พวกเขาเหล่านั้นกระปรี้กระเปร่าตื่นเต้นในการที่จะไปให้กำลังใจหน้าเวทีตื่นเต้นในการที่จะแบบว่าโอ๊ยเราคืออายุปูนนี้แล้วอ่ะจะไปอยู่โหวกเวกอยู่หน้าเวทีไหมทำให้เขาลืมอายุตัวเองไปเต้นกันอยู่หน้าเวทีไปช่วยน้องร้องเพลงปานว่าตัวเองอ่ะคือ 18-20 อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะว่าน้อยคนที่จะปลุกเพลงที่หลับไหลไปแล้วให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งน้อยคนที่จะไปสะกิดรุ่นสวให้แบบว่ามาเต้นกันอยู่หน้าเวทีได้แต่น้องต้นข้าวทำได้เพราะว่าเธอไม่ได้ดังแค่กระแสแต่เธอมาพร้อมกับคุณภาพด้วยดังนั้นมาลัยของน้องต้นข้าวถึงได้มากขึ้นและก็มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าความนิยมชมชอบของเธอมีมากขึ้นในแต่ละวันนั่นเองค่ะ